อดบ่ได้บ่หยังดอก มันสิอุเบกขาบ่ฟังมันใจร้ายคือหยังห่าเที่ย บอกบ่ฟังความก็ใจร้ายเดะพี่น้อง พาบ่แม่นบ่ว่าพาไปรักษาเดะไปหม้องใดก็ไป ไปเบิดซุหม้องซุอันซุที่ซุที่แล้วยังคือเก่า กลับมาก็เป็นคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณบ่าวสาว เฮ็ดไฮไลต์ มื้อนี้ว่าอั่น อั่นเขาสิมาตัดต้นไม้ต่ออีกก็บ่ทันมาตัดอยู่นี่ ท่าเขาเจ้าอยู่ Hello my friend thank you so much welcome the my house โรงเรียน thank you ขอบคุณอาหมวยเด้อพี่น้องขอบคุณอาหมวย ขอบคุณน้องหล้าคนงาม ประเด็นย้านเขามาตัดต้นไม้บ่แม่นหยังดอก สิไปเบิ่งแขกเขาเจ้า ชุมชนหนูโพสต์เยอะโอ้ โพสต์หลายๆโลด เดี๋ยวการ มีคนเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวประเด็นสิเข้าไปเบิ่งให้ สวัสดีค่ะยามเช้าขอกำลังใจ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่บังให้หัวใจพลังบวกมาขอบคุณหลายๆเด้อ อาหมวยก็ให้หัวใจพลังบวกมา เมื่อคืนก็นอนดึกดึกพี่น้อง เมื่อคืนนอนดึกมื้อนั้นนอนหลับหนีจากไลฟ์แหมว่าสิลงว่าสิขึ้นคราวเดียวลงพะนะ จั่งใดจั่งค่อยหลับออนซอนหนีจากไลฟ์เฉยเลยพะนะ หนีจากไลฟ์เลยฮอดตั้งแต่บ่ได้อั่น ปิดไลฟ์ซ้ำ ฮอดแต่บ่ได้ปิดไลฟ์เลย สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บชั่วโมงค่ะ เก็บเหรียญเก็บทรัพย์ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ข้อความโดนลบพะนะ ระงับเพื่อรอการตรวจสอบว่าซั้น ไผน้อเขียนมาไว้น้อ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ นี่ว่าช่างสิมา บ่เห็นมาเลยพี่น้องเอ้ย ช่างบ่ทันมาอยู่ ท่าช่างอยู่ ช่างบ่ทันมาอยู่ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้อง ขอบคุณเปิดการมองเห็นให้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ทั้งนอกทั้งทั่วโลกทั่วไทยเด้อ